เอาขึ้นหลังเอาขึ้นหลัง
เอายกขึ้นยกขึ้นกองยกขึ้นกองน้ำจิกลง
กลัวนี่แล้วมันถึงแฮเฮานะ ถึงอยู่พุ่นกลัวนี้ อันตรายเด้อเด้อ
ปินตรงนี้มันจะถึก นี่นี่ก็ทึกนี่
นี่ เอาเอา
เมนูยังนี่
ขั้นมักนาว
เมนูขันสมบักนาว
ค่ายบ่ก้อนบ่ก้อนให้เพิ่มนี่
การบ่
แล้วแหละพี่น้อง
โอ้ย
เบาก้อนเบาเบาก้อนยังก็ห้ำโต
เมนูอัน
เออทายบ่ก้อนเนี่ยบ่ก้อนสิกินให้เบิ่งนี่
จ้ำปลากินหลายคนก็เป็นตาแซ่บได้บัดนี้
บ่ก้อนเนี่ยนะบ่ก้อนสิกินให้เบิ่งเนี่ยทายนะ โอ้ย
แซ่บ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 
เอายกเราให้เขาเบิ่งอีกบัดนี้
บ่ได้ดอกทิวมันก็บ่เอาปลาอันขมันน่ะมันลอยแต่กระ
มันบ่ปืน
ทิวลำ
จ้าจ้า
จะพุกบ่พุก
ได้ทิศแล้วบาดเออไปนำกันได้
ถ้าจะบัญญัติหอดปืนเขาอย่างนี้
รุ่นปลาข้อใหญ่พี่น้องสิเห็นอยู่บ่ โอ้ยปลานิลใหญ่บ่แม่นปลาข้อใหญ่ซับ
เอาสลามออกเด้อนี่จะเพิ่มเด้อ ว่าเป็นสลาม
ไอ้นี่นี่ คนกวนลายแล้วมันได้เนาะ สิว่าคนมานในก็แม่น
เจอปลานิล
โอ้ตัวใหญ่เลย
อืมต่อนั่นก็มี
ปิ้งปิ้ง
เผา
เผาบ่ เออ สำบายดีพี่น้องสำบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อมื้อนี้มาลงหนองพี่น้องลงหนองตึกปลาอัน เอาไปเฮ็ดกินอยู่เฮือนดี มีพี่น้องเสียชีวิตอีกแล้วพี่น้องอันเป็นอันญาติผู้ใหญ่ทางอีพ่อ เป็นอันลุงของเรา เป็นพ่อ อัน ของอันพ่อบ่าวเอก งานใกล้ๆกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นเสียเมื่อคืนนี้ก็นี่ก็คือมาหาแนวอยู่แนวกินกะเกียมงานแต่ว่าเพิ่นสิเอาลงมื้ออื่นพุ่นแหละเอาลงไปป่า บ้านเราเอาลงป่าเนาะบางบ้านมีป่าช้าก็เอาลงป่าช้า แต่ว่าบ้านเราเอาลงป่ามื้ออื่น เขาเจ้าก็กำลังตึกปลาอยู่พี่น้องหลายคนมาซอยกันตึกมื้อนี้คือสิได้หลายอยู่ดอก คือสิได้หลายไวอยู่ สองสี่ หกคนลงหนองมื้อนี้ เราก็บ่ได้ลงนำเขาเจ้าดอกพี่น้องบ่ได้เตรียมชุดมา ชุดอยู่บ้านพู้น <laughs> เบิ่งดูหาได้หลายอยู่ อืมแต่ปลานวลจันทร์เนาะส่วนหลายนวลจันทร์กับปลานิล <laughs> หมานแฮงอีหลีเนาะ ได้ฮอดเป็ด ก็บ่เอาเลยแหละ อันลูกชายอันเลาผู้เสียน่ะเลาเป็นผู้ใหญ่บ้านพี่น้อง เป็นนำกันกับอีพ่อ <laughs> พี่น้องเดียวกันเป็นผู้ใหญ่บ้านคือกัน ก็เลยอั่นรู้จักคนหลายเขาเจ้าก็เลยมาหลาย มาช่วยกันหลาย เดี๋ยวเบิ่งปลาก่อนได้หลายส่ำใดปลาโธ่ปลาตะเพียนก็หลายเนาะสอบนี้มีปลาจีนนำเอาเบิ่งสอบนี้ เออ สอบนี้มีแต่ปลานวลจันทร์ปลานวลจันทร์หลายดีสอบนี้เมนูหยังนี่
ขั้นมักนาว
เมนูคั้นส้มบักนาวบักนาวก็ได้ มดแดงก็ได้
มะกอกก็ดี
อืมส้มเท่าใดแฮ่งคักพี่น้อง ดับกลิ่นดับคาว
แม่น
หึ
เพื่อนเฮาก็มีหลอดหนึ่ง
อันภาษาญี่ปุ่นน่ะเอิ้นหยังนี่ไอ้แซน
ซาสุกิ
บ่จักข้อยเว้าภาษาญี่ปุ่นบ่เป็นแต่ก่อน
บ่แบบเมนูญี่ปุ่นเขาเจ้ากินปลาดิบคือกันเลยกินวาซาบิบ่แม่นบ่
วาซาบิ
เฮาก็ได้ยินบ่คักคือกัน
อ๋อสม
คั้นพี่น้องเอ้ยมาแล้วน้ำมันเอาไปขัวบ่
ฮะ
น้ำที่เราคั้น
เออคือ
เอามาเฮ็ดเป็นปั้นเป็นปั้นไว้พี่น้องบัดนี้ เขาเอิ้นว่าคั้นคั้นน้ำมัน
ปั่นแล้วยังคั่วก็ได้
อืม
ไปใช้กระมวก
ก้อยก็ดีก้อยก็ได้
พวกกินสุกก็แม่นเอาไปขัวอีกพี่น้อง
อืมคัน
ปลาพวก
ปรุง
ไผจะก้อยก็เอาเข้าคีบคั่วพริกลง
กินกับผักกะละบูน
จะทายบักก้อนบักก้อน
หยัง
จานบ่
จะกินให้เบิ่งนี่
แล้วแหละพี่น้อง
จานบ่มีแล้วนี่
โอ้ย
เบาก้อนเบาเบาก้อนยังก็ห้ำโต
เมนูอัน
เออทายบักก้อนเนี่ยบักก้อนกินให้เบิ่งนี่
จ้ำปลากินหลายคนก็เป็นตาแซ่บได้อบัดนี้
บักก้อนเนี่ยนะบักก้อนจะกินให้เบิ่งนี่ทายเลย
อ๋อ
โอ้ย
แซ่บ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 
เอายกเราให้เขาเบิ่งอีกบัดนี้
บ่ได้ดอกพิวมันคันบ่เอาปลาอันข้าวมันน่ะมันลอยแต่กระ
พี่บักซอกเต้าอีกนี่
จักจางหรือเค็มแจ่วกัน
ใช่ไหมที่บักซอกเต้านี่ บอลเลย เฮ้ยแก้วหมดก่อนเลยบริแบ่งเลยแก้ว
ตอนไหน ตอนไหน
อืมเบี่ยงไปใช้
ตอนดิบนี้
นี่เขาผสม
รอเขายืดเอา
ให้ดูไปแล้วมือเหล้าวะ
ในจนก้อน
มันบ่ปืน
อยู่ลำ
จ้าจ้า
จะพุกบ่พุก
ได้คลิปแล้วบาทเอ้ยไปนำกันได้
ถ้าเป็นบัญญัติหอดปืนเขาอย่างนี้ มีผักขับไปยัง
เห็นใบพะอีเลิศจะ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 รอ
เก็บช้าช้า
มันจะเข้ากันเนาะ
แกเอาของเฮง
แซ่บบ่มันเป็นอะไรแบบมันมันอ่อนบ่คันเทียบใส่ตัวสุก
มันกล้ามาสูง
<laughs>
ปลาใหญ่ใครนะมันสุก
เออ
เนี่ย เห็นบอกบาดเดียวไปแหละ
เดี๋ยวพี่มันจำ
ย้ายน้องกันพี่น้องบัดนี้ ตอนแรกนะตึกอยู่น้องอันเจ้าของอันเงินดีบัดนี้ย้ายไปตึกอยู่น้องพี่น้องเพิ่นโอ้โห ปล่อยไปปล่อยมาได้
แอนอยู่ดิ
รถแกลิง โอ้โยกไปน้ำเนาะ
คนสนองเลยเขาว่า
มาหอนน้องแล้วทุกคน อยู่บ้านนายุง ป้าน้ำมาจับคือที่แท้
คนคนเอาไว้หรือว่า
มื้อนี้บ่ได้ตึกแฮมื้อนี้เอาอวน ใส่อวนดึง บ่เคยเห็นนะพี่น้องเฮานะอวน
ตัวนี้ไปตกอยู่เซ่เนี่ย
หากก็เคยเห็นครั้งแรก
เฮ็ดเขาไปแก้อยู่เซ่เนี่ยแบบนี้นะก็
ได้บ่
โอ้กวดมาทีละทางละทางปรากฏปลาทั้ง
เอ อ
เอาเอาเอาใส่เสือพกแล้วลงของป้องได้เอา
ลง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 
<laughs>
ทางนั้นไปก่อนทางนี้ก็ไปทางนี้ก็ไป
ลงแล้วมันเหยียบมันอ่อนแล้ว
มาดีๆเด้อคนเด้อ สองรอบไหนกลับไปกลับมา กูคุ้มกลางไปคุ้มกลาง ปล่อยเลย ดึงแต่เชือกดึงดึงปล่อยปล่อยดึงไปยาวๆนะเชือกนะเอาไปยาวๆเพราะว่าให้มันลงเด้ เออดึงเข้ามาก่อนตามเข้ามาเนาะ
ดึงเข้ามาก่อนดึงไป
อ่ะมาลุ้นเบิ่งพี่น้อง ดึงอวน เป็นอะไรถึงไหมบ่
เลิกถึงอยู่บ่มุดมึงดู ถึงบ่เลิกนะ
บ่เลิกบ่ได้นะ
เออ คอยคอยคอยสาวตีนเด้อ
คอยสามตีน้ำเด้อโค
คอยสาวตีน คอยคอยสาวตีนทั้งผู้หนึ่งสาวหัวผู้หนึ่งสาวตีน ให้ให้ขึ้นจับจับเลย สาวตีนเด้ออย่ายกเด้อตีนเด้อสาวตีนเด้อ
อันนี้นี่ อันนี้หัวมันนี่เอา
ดึงตัดอีกเด้อรอบหนึง
จะโหลดใส่ขี้กระตุกเชยนั่นตื่น
บ่เห็นเลยมัน
บ่ขึ้นเด้อตีนเด้อสาวตีนคุมดิน
เออสาวหัวกับสาวตีนกับสาว
จับมาพร้อมกันเด้อ
สาวหัวพร้อมตีนน้ำ สาวโตน้ำ
เต้นแหลตานนี่เลย ตัวนี้มันนำเลย แม่นเรื่อยแม่นเกียร์ออโต้เกียร์ออโต้
น่ะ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 เอาจิกลงจิกยิงจิกจิกลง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 ตีนนะ
นี่ข้างเจ้านี่ข้างหลังเจ้า
ค่อยๆดึงตีนเข้ามาดึงตีนเข้ามาให้มันสูง
ดึงดึงเขาดึงเขาตีนตีนขึ้นมาเลย
ตีน ไปเด้อ ตีนเข้ามาดึงตีน
เอาเขา เอาขึ้นหลังเอาขึ้นหลัง
เอายกขึ้นยกขึ้นกองยกขึ้นความงามตีนจิกลงดึงตีนจกตีนจึกลงตีนจกลงเอายกขึ้นบาดเลยโอเค
ยกขึ้น
เอาขึ้นยกยกยก ค่อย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 
ไประวังไอ้แซน
ค่อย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 
อื้อหือ
มาแล้ว โอ
ปลา
้
ปลายังคือกระดอแท้นี่
จะให้ใช้ธงอะนะมันใช้ธงหัวหน้า
พูนพูน
โอ้ธงพี่หัวหน้าเข้าธง
เอาเอาเอาสอบสอบมา
นี่ตัวน้อยอันนี้นะ
สองโต
เออเอาแล้วเอาแล้วตัวนี้ปลานั่นเด้อ
น้อยน้อยนะเอาอยู่บ้าง
เออตัวน้อยเก็บ
โอ้
ตัวน้อย
เก็บลงเอาแต่ตัวใหญ่
เก็บลงเก็บไว้ เดี๋ยวไว้มันตายนะ
โอเคโอเค
<laughs>
ตาย
เล่นปลาบึกนะ
เอาใส่กระสอบใส่กระสอบเด้อปลาบึกนะ
เขามันเก่าบ่
บอกเอาใส่กระสอบโลดยามัน
เออเอาเลยเข้ามา
อืมตัวใหญ่เลย
ตายแล้วแม่กันที่ไทยนะ
นี่เชือก
ดูน้องปัก
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ ปอ
เอาอุ้มอุ้มมาที่อุ้มก็ได้
อันตรายเลย
เพชรเด้อ เห็นใส่สวงโปด
อันตรายได้เนี่ย
ถึกหมองถึกหมองไง
เงี้ยเงี้ยอันตรายได้เนี่ยเด้อของเล่นได้
ปลายนี่ละ
กลัวนี่แล้วมันถึงแฮเฮานะ ตึกอยู่พุ่นกลัวนี้ สิบเอ็ดโล แฮเฮาน่ะ
แถวอ่ะ
อันนี้สิบกลัวได้นี่
เข้าเข้าเข้าสิบโลนี่
ถ่ายรูปนะมี่
ถ่ายยัง
จับเห็นเขาจับ จับเออจับแล้วนี่จับเลยหมดสภาพโลด
จับแล้วนี่ มาพี่โคกมาใกล้ๆกันโคกมามามาโคกโคกเร็วเร็ว
มามามา
พี่
อันตรายระวังเด้อ
ปิ้นตรงนี้มันจะถึกอันนั้นมัน
นี่นี่ก็คือนี่
นี่
อืมเอาเอาเอา
ใส่ตัวหนึ่งนี่ครับนี่นี่ก็คือ
ถ่ายว่าเฮานี่
อ่าตัวใหญ่เลย
ตายนะ
ถ่ายฮะนี่
โอ้ยดอย โอ้มัน
ตัวถ่ายตัวนี้ถ่ายตัวนี้
อื้อหือใหญ่เลยพี่น้อง
บอกกันมีกุ้งเอาให้เนี่ย
ใหญ่เลยพี่น้องประมาณ สามสิบโลสองตัวนี่ น่าจะได้อยู่ตัวละสิบห้าโลเนาะ
ประมาณนี้ละ
<laughs>
ใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
อย่ามันแทง
ใหญ่ตัวใหญ่
เอาไว้อยู่ผมก่อน ห้องคือหมูนี่อูดอูดอยู่
เราจะเล่นที่ไทยกับเก่าก็ได้ทำเงิน เอาไว้ผมก็อย่ามันใน มันตายง่ายเลยที่ได้
เดี๋ยวปากกระสอบ
บ่ตายก็ได้
มันจะบ่ดิ้นดิ้นไปบ่ได้บัดนี้
มัดไว้บัดนี้
แต่มันใกล้ที่รถบ่มันบ่มันออกบ่ได้ดอกมันไข่มันแล้ว
บอก เฮ้
ใกล้ที่รถ
เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยแล้วพี่น้องถ้ารุ่นมาบัตรที่สองว่าสิได้ คือบัตรแรกหรือบ่แต่ว่าบัตรแรกนี่ก็ยอมรับเลยว่าได้ตัวใหญ่เลยได้มาเป็นคู่เลยสองตัวปลาบึก
บ่เฮามาพี่
ปลานี่บ้านเฮาน่ะบ่มีบ่มี ลูกมันบ่มีขายเนาะบ้านเฮาเนาะปลานี่
บ่มี
บ่มีมีแต่อันอันนี้คือแบบเพิ่น
บ่มีมีแต่เขาเอามาแต่พูด
เพิ่นสั่งมาแต่ไทยโดยเฉพาะ <laughs> เพราะว่าปลานี่ปลาบึกคือเป็นปลาพันธุ์แม่น้ำโขงหรือว่าแม่น้ำคลองนะพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นแม่น้ำคลอง อันนี้เพิ่น อันน่ะเพาะพันธุ์แล้วก็เลี้ยงน้ำนองอยู่ฝั่งไทยพุ่นอันนี้เราก็น่าสิซื้อมาแต่ไทยแล้วมาปล่อยไปเดี๋ยวเราลุ้นเบิ่งอีกบัตรที่สอง มาพี่น้องลุ้นเบิ่งอีกบัตรที่สอง บัตรแรกได้สองตัวพี่น้อง เฉพาะปลาบึกเด้อตัวที่สามน่ะแม่นปลาข้าวมัน มาเบิ่งอีกบัตรที่สองพี่น้องเราว่าบัตรแรกน่ะสิบ่ถึกเท่าบัตรที่สองปานใดเพราะว่าปลานี่ถ้าเราบ่ทันได้กวนมันตะบิดมันสิบ่เข้าอัน เขาเอิ้นหยังอวนเนาะมันสิบ่เข้าอวนปานใดแต่ว่าคันเรากวนมันแล้วมันจั่งสิเข้าอวนแล้วปะ เดี๋ยวเรารอลุ้นเบิ่งบัตรที่สองพี่น้อง ฮู้ผลแน่นอน ตอนนี้เขาเจ้ากำลังดึงอยู่มื้อนี้เป็นวัดพี่น้องเอ้ยบ่ได้ลงน้ำซอยเขาเจ้า บ่ได้ลงซอยอ้ายซ้ำ ยังบ่เซาอยู่เสียงยังอัน แหบๆอยู่ อยู่ฮะ
ให้มีออกน้ำหนึ่งมีออก
<laughs> ว่าถ่ายพังพุ่น พังพุ่นก็ดึงพี่น้องไอ้พังพี่ก็ดึง
ดีจ้อยมันนี่นะนี่แต่มันเติมมานี่ดีจ้อยนี่
พังข้างนี้สามคนเนาะพังข้างพุ่นก็สามพี่น้องสี่สี่สี่คน
สี่สามสี่เป็นเจ็ดเออพอดีสิบคนพอดี
แล้วก็อยู่กลางอีกสามพี่น้อง อยู่กลางก็มีสามคน อาศัยแบบคุมเวลาอันอวนของของไม้หรือว่าติด หมักหินติดอหย่างต่างๆเนาะเขาเจ้าก็สิเป็นผู้ปลด เดี๋ยวรุ่นเบิ้งพี่น้องรุ่นเบิ้งรุ่นเบิ้งสิขึ้นแล้ว ใกล้แล้วพี่น้องรอรุ่นเบิ้ง ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้สิฮอดพางแล้ว ทางพุ่นก็ฮอดพางแล้วทางพุ่นก็ ดึงอวนน่ะมันดึง ดึงเข้าแจเด้อ
เหยียบลูกมันไปน้ำเด้อ ไอ้คุกปางเงี้ยงวะ
สั้นกุ้งลงน้ำของเรา
เหยียบไปน้ำไม่เด้อทั้งนั้นนะ เหยียบตีนมันหน่อยนี่
คือมันลุกไป มือจิมือนั่นพูดมือแจกเราจะเจ้างัวเรา
โอ้
นี่ตัวนึงนี่
โอ้อยู่ในกระตุกแต่ตัวใหญ่เลย
เครื่องกระสาวสาวตัวนี้กระสาวนี่
อืมปลาได้ก็มี ปลาได้ก็มี
ยกขึ้นไปขนาดยักขึ้นมา เหยียบตีนไว้เด้อสาวขึ้นมา
แขนเลยเงียงมาเลยเว้ย แขน
ไปข้างเลย ถอยหลังนะ
กุ้งกุ้งกุ้งสั้น
ถอยหลัง
กุ้งนะ เอาเนี่ยเอามากุ้งกุ้งกุ้งแล้วนยกขึ้นไว้เออเวลาจะเก็บนะ ใจเย็นมึงได้เปียท้องเปียท้อง กุ้งกุ้งกุ้งนี่พี่
มันคือหลายตัวตัวเดียวเล่นไปเล่นมาตัวหนึ่งออกแล้วตัวหนึ่ง
ยังยังพี่
เอาขึ้นทงสิขาดนะพอร้อย
บุญมาทง
ฮะเดี๋ยวเอาขึ้นทงอย่าดึงอย่าดึง
อ๋อบ่ได้มัด
ดึงนะ
มันจะมันหลอด
จระเม็ด
เสียดายเลยเนาะ
ปอจระเม็ดขึ้นใหญ่แท้
เอามัน
เอาไหมปาก
โจโจเจียวมากินข้าวปั่นกันนะเอาแก้วไว้นะ
เอาอีกบ่
บ่นะเฮ้ย
เรายังมอง
เออตัวนั้นซ้ำไหนเอาเนาะ
กุ้งเต็มหน้าเบิด
โอ้ยจระเม็ด
เอามันบ่คือได้พ่อบ่ทายเจ้า
มามามาเอาสิเอา
บ่เขาบ่คือเขาบ่ได้ใส่สูงจับ
ปากอันนี้คมปลาปาก
คมเลยจระเม็ด
นี่
คมขนาดนั้น
มีพืชมันนี่
ครับปะ
พืช
อันนี้จะเฮ็ดจระเม็ดนะ
ปากมันนั่นแน่น่ะ
แล้วมันก็แล้ว
คนถือยา
ปลาตัวมันกัดคนนี่
นี่แหละจงตรงกัดนะ
ตัวนี้
เอาไม้ป้อนเขาดู
กัดนี่ห้อยเป็นมงหมดเลย
ปลาเบาได้ปลานี่
เอาอีกเลย
เอ้ามุจิ
มันว่าอยู่ว้าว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 
เมื่อไรพี่น้องได้ปลาประมาณสี่สิบกว่ากิโลนี่แหละมาหอดดอกห้าสิบใหญ่แน่ก็สองโตตัวละสิบกว่าโลสองโตนั่นน่ะสิประมาณสามสิบโล
เช้าเนอะตัวนึงได้เช้าโล
อืมบางบางที่ก็อาจสิหอดอยู่
ทอด
ประมาณประมาณนั่นแหละ ได้บ่สี่สิบโลประมาณสี่สิบเนาะฮะประมาณสี่สิบกว่าโล
มาติดเถินคนทำมือเพิ่นแล้วมาขึ้นรถแล้วแล้ว
เมื่อแล้วพี่น้องบัดนี้
นายนี้นางนายแน่
เอามาเฮ็ดกินอยู่งานพุ่นแหละ อันนี้เป็นพี่น้องกันกับอันผู้รัสเซียแหละพี่น้อง ก็เลยอันเราเอาปลาให้เราเอาปลาให้ไปเฮ็ดกินอยู่ในงาน